สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะครับ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ อี โฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยบอกเลยนะครับ ถูกมากเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลย ใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวเท่านั้นนะ หรือใครอยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ เดี๋ยวผมพามาชมกันว่าได้ออปชั่นอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ มาด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวรถนะครับ คันนี้จะได้เป็นตัวรถสีดำเงาแบบนี้ สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับ เก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้ ไฟด้านหน้านะครับ ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ เหลี่ยมคมสันฝากระโปรงสภาพสวยนะ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ โลโก้ Honda ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ สามแปดห้า นะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว สองจุดศูนย์ อี นะ ถ้าเป็นตัวท็อปกว่านี้จะได้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะ ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ นี่นะ บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ราคาดีมากนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เราก็มาดูด้านที่ล้อแม็กกันนะครับ คันนี้ล้อแม็ก two-tone นะครับ เป็นแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะครับ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด เลยนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังมีมาให้ครบนะครับ คันนี้เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดอกยางล้นๆ เหลือๆ เอาไปใช้งานยาวๆนะครับ นะเหลี่ยมคมตัวรถสวยงามนะครับ ข้อตรงข้อต่อไม่มีอ้าเลยแนบสนิทแบบนี้ สวยงามนะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านกระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ เส้นสายโครเมียมด้านข้างตัวรถนะครับ สภาพสวยนะครับ กิ๊บกิ๊บนะ ดีไซน์มาสวยมากสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งรุ่นนะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับ กระจกก็เดิมๆทุกบานเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะครับ กระจกเดิมๆทุกบานมือเปิด ได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมปุ่ม Smart Entry นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านภายในกันนะครับ ด้านภายในนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ได้เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะ คุมโทนสีเบจนะครับคันนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ถือว่าออปชั่นมาครบเหมือนกันนะครับ ด้านภายในเดี๋ยวพานั่งดูนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในกันดีกว่านะครับ ภายในคันนี้นะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบนี้นะ ถือว่าใช้ได้นะ ตรงนี้เป็นลายไม้นะครับ ตรงนี้เป็น soft touch นุ่มๆนะ พวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับ ครบครบ รับสายวางสายได้หมดนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ หน้าจอได้เป็นแบบ touch screen แล้วด้วยนะครับ นี่ สามารถเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธได้ตามปกติเลย ตรงนี้เป็นไฟผ่าหมากนะครับ นะ แอร์จะได้เป็นแบบ dual zone แยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ นี่ปรับอุณหภูมิหรือว่าปรับ auto ได้นะครับ คันนี้ตรงนี้นะครับสามารถเก็บของได้นะครับ นี่ เก็บของได้ก็จะมีรูเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีที่จุดบุหรี่มาให้นะครับ ที่เก็บบงเก็บบัตรเก็บเหรียญได้หมดนะตรงนี้นะครับ สวยงามดีไซน์มาสไตล์ผู้บริหารของแท้นะครับ ม่านด้านหลังนะครับ ไฟฟ้านะสามารถเปิดปิดด้านหลังได้เลย เป็นแบบไฟฟ้านะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับที่วางแก้วน้ำด้านนี้มีมาให้นะฮะสามารถวางแก้วน้ำได้นะตรงนี้นะสวยงามนะเดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะครับ กล้องหลังคันนี้มีมาให้แล้วนะครบๆเลยนะครับนี่กล้องหลังมีมาแล้วนะแล้วก็เปลี่ยนมุมมองได้นะความสว่างปรับได้หมดนะครับสวยงามนะด้านที่พักแขนตรงนี้นะครับสีเบจสวยงามนะไม่มีช้ำเลยนะ เป็นหนังนะครับเป็นหนังนี่เข้ามาเปิดเข้ามาจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี มีมาหมด เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet มีมาให้ครบนะครับนะด้านตัวเบาะนะครับสปาปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับเจ้าคันนี้สวยงามนะเป็นรถเพิ่งหลุดจองมาหมาดๆนะลูกค้าจองคันนี้มาแหละแต่ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็น Camry นะลังเลอยู่สองคันนะก็เลยเลือก Camry นะครับนะคันนี้ก็สวยไม่แพ้ Camry นะครับราคาถูกกว่า Camry แน่นอนออปชั่นมาครบเหมือนกันนะครับนะด้านนี้นะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมี book service ให้สำเนาเรามีให้ครบนะครับด้านตรงนี้นะครับคอนโซลตรงนี้เป็น soft touch นะครับนุ่มๆลายไม้ตรงนี้สวยงามนะครับนี่พร้อมใช้งานมาพร้อมปุ่ม push start นะครับสวยงามมากๆนะครับด้านบนหลังคานะครับสภาพสวยน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับนี่สภาพสวยวิงวิงอยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่บริษัทเรานะครับคัดเกรดคุณภาพทุกคันนะครับเราก็มาดูด้านนี้กันนะครับเป็นโหมด Econ นะครับแล้วก็โหมดกันล้อลื่นไถลนะตรงนี้ก็สามารถเก็บตังค์ได้นะครับเก็บบัตรเก็บตังค์ได้เล็กๆน้อยๆนะครับด้านตรงนี้นะครับดีไซน์มาคอนโซลคอนโซลตรงนี้ลายไม้สวยงามกิ๊บกิ๊บนะมาดูแผงประตูกันนะครับ ด้านที่แผงประตูนะครับตรงนี้เป็นหนังเดียวกับตัวเบาะเลยสีเบจนะครับนะมี central lock ให้กระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยกระจกนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับโครงสร้างตัวรถสวยเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับน้องๆป้ายแดงนะครับไม่มีขยับเลยนะครับลำโพงเพลงเพราะๆคันนี้ภายในสะอาดสะอ้านสวยหรูแน่นอนนะครับหัวน็อตสวยใสนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับแผงประตูนะครับ นะหัวน็อตด้านนี้นะรอยซีลตะเข็บด้านนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนิ่มๆเอาเล็บจิกเข้าได้เลยนะครับแผงประตูก็เดิมๆนะครับสวยงามแบบนี้นะครับรถสไตล์ผู้บริหารของแท้นะครับเดี๋ยวพามาดูด้านภายในด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับกว้างขวางแค่ไหนนะมาดูกันนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับได้เป็นสีเบจการเบาะหนังสามหมอนนะครับตรงนี้ที่วางแก้วน้ำสามารถวางได้เลยนะครับ นะตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดดูนี่นะรถสไตล์ผู้บริหารนะครับที่นั่งกว้างขวางสบายๆมาพร้อมแอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วครบๆเลยนะครับสวยงามแน่นอนนะครับภายในภายในนี่สะอาดสะอ้านมากนะครับและรับประกันโครงสร้างตัวรถให้หมดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะครับล้อแม็กด้านหลังกันนะครับล้อแม็กด้านหลังก็รอยเบียดฟุตบาทไม่มีนะครับนี่สวยงามปิ๊งๆแบบนี้นะครับไฟด้านท้ายนะครับมาดูด้านท้ายกันต่อด้านท้ายไฟด้านท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับโลโก้ชัดเจนมีมาครบนะครับสวยงามเส้นสายตัวรถนะครับเราก็มาดูด้านท้ายกันนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาแล้วนะครับไล่ฝ้ามีมาให้แล้วก็จะเป็น เอ่อกระจกเดิมๆทุกบานนะครับกระจกเดิมๆทุกบานเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ นี่ด้านท้ายเปิดออกมากว้างขวางนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆแคมรี่เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่เปิดจากด้านในตรงนู้นนะครับ สามารถเปิดหยิบของได้เลยคล้ายๆแคมรี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ เปิดมาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีล้อแม็กยางอะไหล่มาให้ครบๆรอยซีลตรงนี้เป็นซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ สวยงามมาก เครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่แล้วพามาดูโครงสร้างด้านข้างกันนะครับ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ด้านตะเข็บด้านนี้นะ สวยงามนะ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ ไฟท้ายไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างให้นะครับ สวยงามแน่นอนกับราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เส้นสายตัวรถฝั่งนี้เหมือนกัน สวยงามรอยลักยิ้มไม่มีนะครับนะล้อแม็กด้านหลังสวยงามเหมือนกันเดี๋ยวพามาดูด้านฝั่งคนนั่งฝั่งนี้กันต่อนะ มีปุ่ม Smart Entry มาเหมือนกันนะครับ นี่ นะแผ่นเพจนะครับ มาดูแผ่นเพจกันเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะครับ สวยงามตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนไม่มีตัดต่อใหม่นะครับ หัวน็อตสวยใสเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ หัวน็อตสวยเดิมนะครับนะรอยซีลตะเข็บด้านนี้นะครับ ให้ดูได้แบบนี้นะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ มีมาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ น้องๆป้ายแดงพร้อมใช้งานนะครับ แล้วไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ นะผมแพนให้ดูแบบนี้เลยเหมือนพี่ๆมาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับนี่เหมือนพี่ๆมาดูรถเองจริงเลย สามารถจองผ่านออนไลน์ได้นะสำหรับใครชอบคันนี้นะ เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่มาครับเรามาดูกันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี Tech ครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับ บอกได้เลยว่าแรงจัดจ้านแน่นอนนะครับ แล้วเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ถึงจะกินมากนะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะประหยัดกว่า สองจุดสี่ แน่นอน เป็นมีเราก็มีนะตัว สองจุดสี่ ตัว อี แอล ตัวท็อปนะครับ แต่วันนี้ผมมารีวิวคันนี้ให้ดูก่อนนะ คันด้านหน้านะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เราตรวจสอบมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับ ก่อนจะรับเข้ามานะครับ เครื่องยนต์แห้งสนิทนะครับ ไม่มีการไหลเยิ้มน้ำมันเครื่องนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูเลยนะครับ เหมือนพี่ๆมาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับ ไม่มีควันไหล ไม่มีดัง แล้วก็ไม่มีสิ่งอะไรรั่วซึมแน่นอนนะหม้อน้ำด้านหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่ดูได้หมดนะครับ ผมแพนพาแพนดูแบบนี้เลยนะครับ ดูทุกจุดนะครับพาให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับ แก้มด้านซ้ายด้านขวาซุ้มโช้คยางอยู่ในสภาพดีนะครับ สวยกริบน้องๆป้ายแดงนะครับ รอยแต้มมาร์กเดิมๆจากโรงงานยังมีอยู่ครบนะครับ มาดูที่ฝั่งนี้กันนะครับ สวยเดิมเหมือนกันนะ ยางซุ้มโช้คในสภาพดีเลย สวยๆน้องๆป้ายแดง ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ตามปกตินะครับ หัวน็อตสวยใสนะครับ ไม่มีแกะนะครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อนด้านบนนะครับ ยังสภาพดีสวยปิ๊งๆแน่นอนนะครับ นะโลโก้มอกด้านบนมาครบนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบจากเดิมๆโรงงานเลยนะครับ นี่นะรถน้องๆสภาพป้ายแดงจริงนะครับสำหรับคันนี้นะ หัวน็อตสวยใสนะครับ ดูได้ทุกจุดเนียนทุกจุดแน่นอนนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากชมรายละเอียดรถเพิ่มเติมอยากทดลองขับ หรืออยากว่ามาเดินชมบรรยากาศนะ รถเรามีมากกว่า สี่ร้อย คันเลย ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวก ไม่สะดวกเซ็นเอกสารที่บริษัทเราจริงๆนะผมมีบริการพี่ๆไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยพี่ๆรออยู่ที่บ้านได้เลยนะครับจองออนไลน์ได้นะครับคันนี้จองออนไลน์ได้หรือใครอยากชมรายละเอียดตัวรถตรงไหนเพิ่มเติมติดต่อผมมาได้นะ มีให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเอกสารการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับเครดิตดีใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวนะผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรสามารถซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับคันนี้ไมล์น้อยจริงๆนะคันนี้ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับรถหน่วยงานนะครับเจ้าของมือเดียวแน่นอนนะครับไม่ใช่รถหลายมือนะครับ คุ้มค่าคุ้มกับราคานี้แน่นอนนะครับออกห้างคันนี้ล้านกว่าแน่นอนนะครับที่บริษัทเราเหลือแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้นะครับใช้เงินออกรถศูนย์บาทสนใจติดต่อผมมาได้ด่วนๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับเป็นรถรุ่นอะไรกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมหน่อยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ